สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่หมออินดี้Phurichyjusttalk นะคะ วันนี้เรามานอกสถานที่เนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิปความรัก 12 ราศีครบถ้วนเลย แต่คิดว่าจะครบถ้วนภายในวัน 2 วันนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานประจำปักหลังหรือว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมถึง 31 มีนาคม 2564 ของคนที่เกิดทั้ง 7 วัน เราจะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรก็แล้วแต่ดูแล้วมันเป็นแบบใดก็แล้วแต่อยากให้ใช้วิจารณญาณและดูเพื่อความบันเทิงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ คนวันแรกวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม 2564 เป็นแบบใดบ้างนะ ว้าว ไพ่นะคะ Hierophant ขึ้นเลยนะคะ ไพ่พระขึ้น ไพ่7ดาบแล้วก็ไพ่5ไม้เท้านะคะ ภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์จะบอกว่า ครึ่งเดือนหลังเนี้ยคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ใครจะทำอะไรไม่ดีกับคุณ เรารู้สึกว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้ เพราะว่ามีคนอุปถัมภ์นะ แต่มันมีเกณฑ์ว่าคนรอบข้างหรือสถานการณ์รอบข้างนะคะ ให้ระวังเรื่องของหาย การถูกติฉินนินทา หรือการที่ต้องมีข้อขัดแย้งกับคนรอบข้าง ทั้งการงานการเงินแล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะ แต่เรามองว่าคนวันอาทิตย์ค่ะ เป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม เป็นคนที่รู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ลงไป ยุ่งกับเรื่องดราม่านะ คุณจะอยู่ในจุดของคุณที่มีความสุข ใครที่เสียใจผิดหวังจากคนรอบข้าง หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องกังวลใจผิดหวัง เราอยากให้คุณมองโลกในแง่ดีนะคะ คุณจะผ่านพ้นครึ่งเดือนหลังมีนาคมไปได้ด้วยดีแน่นอน คุณจะรู้จักการให้อภัยมากขึ้นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เรามองว่ามันจะมี challenge ค่ะ ใครอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับคุณทั้งหมด หรือว่าจะมีใครทำอะไรลับหลังคุณ คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ ถูกติฉินนินทา ถูกแทงข้างหลัง หรือถูกกระทำอะไรไม่ดีไม่ดีอะนะ แต่คนวันอาทิตย์คุณเห็นไหมว่าคุณเป็นคนดีนะคะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ใครจะทำอะไรไม่ดีให้เป็นกรรมของเขานะคะ เราอยู่ในจุดที่ดีเข้าไว้และช่วงนี้ถ้าเจอสถานการณ์อะไรไม่ดี ให้คุณเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครอง คุณนับถืออะไรอยู่นะคะ นับถือแต่สิ่งดีงาม ให้ทำในสิ่งดีงามนะคะ คนวันอาทิตย์ช่วงนี้ไม่แนะนำให้ทำอะไรที่ผิดศีลธรรมหรือทำอะไรไม่ดี เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรไม่ดีนะ คุณจะเขาเรียกว่ากรรมจะตามทันมากๆ หรือว่า ถ้าปกปิดเรื่องราวไม่ดีไว้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การจับได้หรือว่าความลับถูกเปิดเผยนะ คนวันอาทิตย์ไพ่ออกมาบอกว่า don't back down เห็นไหมคะ ว่าใครที่ไม่ดีกับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปให้พลังงานกับเขาค่ะ ไม่ต้องไปสนใจเขา จุดไหนที่คุณเดินผ่านมาแล้ว แล้วมันเป็นความสุขของคุณแล้วนะ คุณไม่จำเป็นจะต้องกลับไปจุดนั้นอีก จุดที่ไม่ดี จุดที่ทำให้คุณกังวลใจ เศร้าใจ เศร้าเสียใจ อยู่ในจุดที่สว่างสดใสค่ะ เลือกคบคนที่ดีๆ เลือกเสพสื่อ เสพสิ่งที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ทำให้เราทุกข์ใจ ขจัดทิ้งไปให้หมดนะคะ Don't back down ออกมาบอกว่าคุณต้องยืน บนความถูกต้อง ไม่ว่าใครจะชักชวนคุณไปในทางที่ไม่ดี หรือว่าใครเขาอาจจะพูดกับคุณและทำให้คุณไขว้เขวในเส้นทางชีวิตของตัวเอง เราอยากให้คนวันอาทิตย์มุ่งมั่นตั้งใจแล้วทบทวนตัวเองว่าถ้าเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้องแล้วให้คนวันอาทิตย์ทำต่อไป เป็นกำลังใจให้คนวันอาทิตย์ คุณต้องสตรองและผ่านช่วงครึ่งเดือนนี้ไปให้ได้นะคะ มองว่าไม่มีอะไรเลวร้ายมากไป เพราะว่าจิตใจคุณดี สง่างามเข้มแข็งแล้วก็อยู่ในศีลธรรมดีนะ โอเคมาค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ คนที่เกิดวันจันทร์ประจำครึ่งเดือนหลัง ของเดือน มีนาคม ว้าว คนที่เกิดวันจันทร์เรามองว่าคนวันจันทร์นะ สว่างสดใสเลยชีวิตช่วงนี้นะคะ มีความเฉลียวฉลาดมาก ถ้าคิดจะทำอะไรช่วงนี้ตั้งใจทำอะไรไว้นะคะ ให้หาเวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆ คุณจะได้รับความสงบ คุณจะได้รับความสุข สิ่งใดที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ค่ะ ใครที่เจ็บป่วย ทุกข์ใจ กังวลใจ ใครที่ทำอะไรยังไม่สำเร็จ เดือนนี้ครึ่งเดือนหลังนี้มีวี่แววที่จะทำมันสำเร็จนะ คุณอาจจะได้ข่าวบางเรื่อง ได้เซนส์บางอย่าง ได้สัญญาณบางอย่าง หรือว่าถูกที่ถูกเวลาถูกช่องทางที่จะทำมันสำเร็จค่ะ อยากให้คนวันจันทร์ปฏิบัติธรรมนะคะ อยู่กับตัวเอง หรือว่าช่วงนี้ถ้าใครกำลังอ่านหนังสือสอบอยู่นะคะ หมกมุ่นทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วได้อยู่กับตัวเองเต็มที่ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้กฎแรงดึงดูด ครึ่งเดือนหลังจะเป็นเดือนที่คุณจะทำมันสำเร็จนะคะ ยิ่งคุณใช้เวลาสงบกับตัวเองมากเท่าไหร่ สิ่งที่คุณต้องการจะมาเร็วเท่านั้นนะคะ แล้วก็แนะนำให้คุณไปบริจาคทานนะคะ ทำบุญเยอะๆ ช่วงนี้ยิ่งทำบุญเยอะยิ่งได้สิ่งตอบแทนกลับมามากนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่เรื่องบางเรื่องคุณจะต้องไปเข้าใจมันทั้งหมด ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปตอบคำถามให้แก่คนอื่น รอบนี้คนวันจันทร์ได้เวลาของการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ แล้วคุณจะได้ตอบคำถามในใจของตัวเอง ว่าจุดไหนคือจุดที่ทำให้คุณมีความสุข จุดไหนที่ทำให้คุณมีความสงบใจ คุณอาจจะได้รับคำแนะนำดีๆจากคนที่มีศีลธรรม คนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วทำให้คุณได้รับการปลดปล่อยค่ะ มีความสุขมากขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น อิ่มเอมใจมากขึ้น มีเสน่ห์ด้วยนะจะบอกให้ยิ่งคุณทำตัวลึกลับ ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะมากเท่าไหร่ คุณยิ่งจะดูมีเสน่ห์มากขึ้นเท่านั้นนะ แล้วยิ่งคุณหาเวลาไปปฏิบัติธรรมค่ะ หาเวลาไปปลีกวิเวกอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเองว่าเราชอบอะไร ต้องการทำอะไร แล้วก็ศึกษาตัวเองให้ดีๆ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เติบโตทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ หมายความว่าจิตวิญญาณคุณจะตื่นรู้ขึ้นค่ะ แยกแยะสิ่งผิดถูกได้ดีขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่าจิตใจสงบร่มเย็นมากขึ้น มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น สภาพแบบนี้ค่ะ สภาพของการมีความสุขร่มเย็นกับตัวเอง คือคนที่พร้อมจะทำอะไรก็สำเร็จอะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง มีความสงบให้กับตัวเอง หามุมดีๆให้กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ความรักหรืออะไรที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต คนวันจันทร์จะเคลียร์ได้ทั้งหมดค่ะ แล้วคนวันจันทร์จะกลับมาเป็นตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง มีความสงบใจให้ตัวเองนะ ใครที่ทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ แต่คุณอาจจะซุ่มทำบางสิ่งบางอย่างของคุณมาสักระยะแล้ว มีเกณฑ์ว่ามันจะดังเปรี้ยงปร้างขึ้นเลยนะคะ แต่ในความดังนั้นนะคะ คุณไม่ได้แบบ กระตือรือร้นหรือไม่ได้ตื่นเต้นกับมัน ยิ่งคุณดัง ยิ่งคุณประสบความสำเร็จ คุณยิ่งมีความสุข แสดงว่าคุณกำลังเดินทางมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่ใช่ของของคุณ เป็นสิ่งของคุณ เป็นงานของคุณ เป็น life purpose เป็นจุดมุ่งหมายของคุณ ยิ่งคุณทำใจคุณต้องสงบมากขึ้น ใจคุณจะเบิกบานมากขึ้น และใจคุณจะมีความเป็นไปได้มากขึ้น จะดึงดูดเรื่องราวดีๆมาได้มากขึ้นด้วยสำหรับคนวันจันทร์นะจริงแค่ไหนคะ โฮม เห็นไหมคุณจะได้พักอยู่กับบ้านค่ะ เหมือนจิตใจคุณได้อยู่บ้านค่ะ สงบร่มเย็นค่ะ ไม่เดือดร้อน ไม่ทุกข์ร้อนกับใคร มีพื้นที่ของตัวเอง มี comfort zone ของตัวเอง และรู้จักที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เวลาในสิ่งที่สำคัญที่สุดให้กับตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ที่สำคัญสำคัญจะทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในจุดที่มันจะประสบความสำเร็จมากขึ้น โฟกัสครึ่งเดือนหลังมีนาคมดีๆนะคะ คนวันจันทร์จะเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คำถามที่คุณไม่เคยได้เจอคำตอบ คุณจะได้เจอคำตอบ แล้วคำตอบที่ดีที่สุดจะอยู่ในความสงบของตัวคุณเอง คุณเป็นคำตอบ คุณเป็นพหูสูตร คุณเป็นครู เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานของตัวเองเลยนะคะ เราไม่ได้ใช้คำเกินเลย เพราะว่าพลังงานของคนวันจันทร์ดีมากๆเลยสำหรับครึ่งเดือนหลังมีนาคมนะจ๊ะ ไปค่ะ ไปคนวันอังคาร คนวันอังคารครึ่งเดือนหลังมีนาคมนะคะ เป็นแบบไหน ว้าว คนวันอังคารนะมีเกณฑ์มีโชคลาภอีกแล้วนะคะ คนวันอังคารมีเกณฑ์มีได้โชคนะคะ ประสบความสำเร็จ อาจจะได้เกี่ยวกับการเงินหรือมีใครมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้ มีเกณฑ์ว่าถ้าคุณได้เดินทางหรือขยับ movement ตัวเองนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น อาจจะมีใครมาหลงเสน่ห์หรือมีคนที่มีเสน่ห์มีหน้าตาดีๆ มาชักชวนคุณไปทำบางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสดีๆเข้ามา ยิ่งการเดินทางดีเท่าไหร่ แล้วยิ่งคุณค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องประกาศให้ใครรู้นะ อยู่ในจุดของตัวเอง อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่สมควร คนวันอังคารจะเริ่มรู้ เริ่มหาเกราะป้องกันให้ตัวเอง อยากมีพื้นที่ safe zone ของตัวเอง คุณอาจจะบล็อกค่ะ สิ่งที่ไม่ดีค่ะ อะไรที่ไม่สมควรที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะแยกแยะออกค่ะ คุณอาจจะมี partner หุ้นส่วนหรือใครที่เข้ามาช่วยคุณเรื่องนี้ด้วย ใครที่ทำงานอยู่ตอนนี้มองว่างานจะทำความสุขมาให้นะคะ ยิ่งคุณขยับเคลื่อนไหวร่างกายตัวเองหรือว่าคุณเปิดโอกาสตัวเองค่ะไพ่อาจจะบอกคุณว่าคุณอาจจะบล็อกตัวเองมากเกินไปหรือปิดกั้นตัวเองมากเกินไป ถ้าคุณเปิดโอกาสค่ะ จะมีข่าวดีๆเข้ามา จะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีใครมาสนอกสนใจคุณ มีใครมาชวนคุณทำโปรเจกต์อะไรดีๆ การเงินจะเปรี้ยงปร้างมากๆค่ะ ถ้าไม่ใช่การเงินก็จะเป็นความรักที่ดูมั่นคง เหนือความคาดหมายมีเกณฑ์ได้ทรัพย์นะคะ คนวันอังคารอาจจะมาโดยเหนือความคาดหมายหรือสิ่งที่คุณกังวลใจว่าจะได้หรือไม่ได้ จะบอกว่าได้แน่นอนครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมนี้คนวันอังคารคิดหวังอะไรไว้แล้วเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งนั้นค่ะ มีความสุขกับตัวเองเยอะๆค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยากให้คุณมีความสุข แต่งตัวให้สวยงามดูแลตัวเองให้ดี พร้อมรับข่าวดีและพร้อมรับโอกาสดีๆสำหรับคนวันอังคารนะคะ แต่ใครค่ะที่มีความรักความสัมพันธ์ อาจจะบล็อกกันไปอาจจะห่างหายกันไปหรือว่าอะไรที่มันไม่ดีกับสุขภาพ ก็อยากให้คุณระมัดระวังรักษาพื้นที่ของตัวเองค่ะบางเรื่องเราก็ต้องสร้างกำแพงนะ จริงๆเราจะบอกว่ากำแพงที่ดีที่สุดของคนวันอังคารคือการที่คุณมีความสุขและมองโลกในแง่ดีค่ะ เมื่อคุณมีความสุขและมองโลกในแง่ดีค่ะ คนที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีจะไม่สามารถก้ำกายและเข้าใกล้คุณได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำคือให้พลังงานดีๆกับตัวเองค่ะ คิดแต่สิ่งดีๆ มั่นอกมั่นใจในตัวเองค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางก็ไปด้วยความสบายใจนะคะ ได้รับข่าวดีแน่นอนสำหรับคนวันอังคารไพ่ออกมาบอกว่า past life นี่ไง อาจจะมีใครที่บล็อก อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆในอดีตกลับมา แต่ว่ารอบนี้จะนำข่าวดีมาให้คุณนะ สถานการณ์บางอย่างในชีวิตคุณหรือ memory ความทรงจำในชีวิตคุณที่ไม่ดีจะถูกปลดปล่อยไป ให้คุณปลดปล่อยเรื่องราวไม่ดีไปนะคะ อะไรที่คุณบล็อก อะไรที่คุณกลัว อะไรที่คุณกังวล ปลดปล่อยไปให้หมดค่ะ แล้วจำเรื่องนั้นในมุมดีๆ คุณจะได้รับข่าวดี ได้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ และมีโชคลาภด้วยนะ คนวันอังคาร โอเคค่ะ มาดูของคนวันพุธต่อเลยประจำครึ่งเดือนหลังมีนาคม คนวันพุธอยากกรี๊ดให้ดังๆเกี่ยวกับคนวันพุธ เกณฑ์การเดินทางคุณสูงมากเลยค่ะ ต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ เงินคุณจะปังนะคะ ใครที่ติดขัดเกี่ยวกับการเงินอาจจะมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือ หรือคุณขอความช่วยเหลือใครค่ะ คุณพูดกับเขาตรงๆนะ คุณจะได้ความช่วยรับความช่วยเหลือนั้น มีผู้หญิงมาอุปถัมภ์หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ค่ะ ความสวยงาม อาหารการกิน เครื่องดื่ม การเกษตร หรือการติดต่อกับต่างประเทศ การใช้ภาษา การใช้โลกโซเชียล ออนไลน์ จะประสบความสำเร็จมากๆ งานที่คุณทำเราอยากให้คุณมองงานที่มันมีคุณค่ามากกว่ามูลค่า ยังไม่ต้องไปยึดติดกับเงินทองมากนัก แต่ให้มองว่าชิ้นงานหรือสิ่งที่คุณทำมันมีคุณค่าในระยะยาวหรือเปล่า แล้วมองว่าคนวันพุธจะเติมเต็มตัวเองได้ดีมาก มีความสุข มีเสน่ห์ อุดมสมบูรณ์มากๆ คุณจะมีสมาธิในการทำบางสิ่งบางอย่างได้อย่างแบบ ถูกต้องค่ะ self-esteem คุณมาแปลว่าคุณจะมั่นอกมั่นใจรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รักคนอื่นเป็นด้วย ยิ่งคุณทำบางสิ่งบางอย่างดีๆให้กับคนอื่นนะ สิ่งดีๆจะตอบแทนกลับมาคุณแบบท่วมท้นทั่วทุกทิศทางเลยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังมีนาคมเป็นการเปลี่ยนถ่ายพลังงานดีๆของคนวันพุธค่ะ ไม่ว่าคนวันพุธติดขัดอะไรอยู่ครึ่งเดือนหลังมีนาคม คุณจะประสบความสุขความสำเร็จ อะไรที่ไม่ดีจะจบสมบูรณ์แบบ คือมันจะไม่กลับมาทำให้คุณระแคะระคายใจอีกแล้วค่ะ แล้วอะไรที่ดีงามค่ะ จะมีความสุข อะไรที่คุณตั้งใจ จะทำให้สำเร็จ มีเกณฑ์จะสำเร็จเร็วๆนี้นะคะ ยิ่งคุณให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณทำ ให้คุณค่ากับตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง คิดถึงตัวเองก่อน และเปิดใจให้กว้างเพื่อรับโอกาสดีๆ ให้สมาธิกับตัวเอง จดบันทึกเรื่องราวสิ่งที่คุณต้องการลงไปนะคะ อยากได้อะไรให้ checklist เลย มีเกณฑ์ได้ตามที่ต้องการ และมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ การเดินทางมาแน่นอนค่ะ ใครทำพาสปอร์ต ใครวางแผนการเดินทาง อาจจะได้เดินทางเร็วๆนี้ มีเกณฑ์มีคนมาสนับสนุน support เกี่ยวกับเงินในการเดินทาง การทำธุรกิจ หรือการดูแลตัวเองของคุณด้วย เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของคนวันพุธเลยนะคะ ไพ่ออกมาว่า Boundary นะคะ Love yourself คุณรักตัวเองมากพอ ไพ่ชัดเจนไหม เมื่อคุณรัก คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากพอ คุณรู้ว่าคุณมีศักยภาพแบบไหน ให้มั่นใจในศักยภาพตัวเอง แต่ไม่หลงระเริงค่ะ ให้มั่นใจในคุณค่าที่ตัวเองมี แล้วสิ่งดีๆจะตามมา เมื่อเวลานั้น เมื่อคุณต้องการพลังงานที่ดีๆ ให้คุณใส่พลังงานดีๆให้กับตัวเองค่ะ ใส่ความรู้สึกดีๆ ใช้คำพูดดีๆกับตัวเอง ไม่ว่าความฝันคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนคุณมีเกณฑ์ทำมันสำเร็จนะคะ คนวันพุธ ยิ่งคุณมั่นใจในตัวเอง แล้วคุณให้คุณค่ากับตัวเอง มั่นใจในศักยภาพตัวเอง มั่นใจไม่ได้แปลว่าหลงระเริง แต่มั่นใจแปลว่าคุณเห็นมันจริงๆอะ ว่าคุณมีคุณค่า คุณคู่ควร พร้อมที่จะได้รับได้สิ่งดีงาม คุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนสำหรับคนวันพุธนะ มาถึงคิวของคนวันพฤหัส ประจำครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคม คนวันพฤหัสนะคะ ไพ่10ดาบขึ้นเลยให้ระวังสุขภาพความเจ็บช้ำความสูญเสียหรือว่าข่าวคราวบางสิ่งบางอย่าง แต่เรามองว่าอาจจะเป็นข่าวคราวของอะไรเดิมๆอะไรเก่าๆที่กลับมาวนกลับมา สถานการณ์เกี่ยวกับการเงินเริ่มจะดีขึ้น มีเกณฑ์การหมุนเงินได้ดีขึ้น เรามองว่าข่าวร้ายหรือข่าวบางสิ่งบางอย่างที่ส่งมาให้หาคุณนะคะ หรือใครอาจจะนำบางเรื่องมาปรึกษาหารือคุณแล้วให้คุณช่วยเหลือก็เป็นไปได้ หรือคนที่เคยทำร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจอาจจะส่งข่าวบางสิ่งบางอย่างกลับมาค่ะ อาจจะมีการกลับมาของใครบางคนกลับมาของสถานการณ์บางเรื่อง แต่เรามองว่าคนวันพฤหัสไม่ว่าคุณจะทุกข์ใจ หรือมีเกณฑ์การสูญเสียหรือความเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งดีๆ ยิ่งคุณทำงานอยู่กับโลกสื่อโซเชียลออนไลน์แล้วคุณ พร้อมที่จะดูแลผู้คนให้คติธรรมดีๆกับผู้คนรักษาเยียวยาจิตใจผู้คนนะ มีเกณฑ์ว่าเงินทองจะค่อยๆหลั่งไหลเข้ามา คุณอาจจะได้เจอกับใครที่เขาเคยทำร้ายคุณ หรือว่าคนที่เป็น partner หุ้นส่วนคนเก่าๆเดิมๆกลับมา ได้มาปรับความเข้าใจกัน หรือได้มาช่วยกันทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับการเงินหรือธุรกิจใครที่เคยผิดหวังอกหักเสียใจหรือสุขภาพไม่ดี คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ อาจจะมีข้อความดีๆ อาจจะมีใครสักคนหยิบยื่นข้อมูลดีๆ หรือว่าโอกาสดีๆเข้ามาและทำให้คุณได้ปรับสมดุลกับชีวิตตัวเองได้มากขึ้น การเงินไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่อาจจะต้องจับจ่ายใช้สอยการเงินไปกับการดูแลสุขภาพ หรือการลงทุนบางสิ่งบางอย่าง ใครที่บอกว่าโฟกัสงานแล้วงานมันทุกข์ใจอยู่นะคุณจะได้รับการปลดปล่อยแล้วล่ะ จะมีข่าวดีความคืบหน้ากับการงาน ทำงานโลกโซเชียลโลกออนไลน์ดีมากๆเลยนะคะ คนวันพฤหัส ยิ่งคุณสื่อสารข้อความดีๆไป คุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาค่ะ จะมีความเท่าเทียมกัน คนที่เข้ามาในชีวิตคุณจะให้ความเท่าเทียมกับคุณ คุณจะมีเวลาใช้สนุกสนานเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตกับคนที่คุณสนิทคุณไว้ใจ คุณจะให้อภัยคนอื่นได้ค่ะ และไม่ว่ามันจะเกิดการสูญเสียอะไรเกิดขึ้นดูคนวันพฤหัสอาจจะปลงกับชีวิตแล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นด้วยนะ ไพ่ออกมาบอกว่า unless your adventure side takes risk คุณจะต้องกล้าเสี่ยงค่ะ บอกแบบนี้คนวันพฤหัสถ้าใครบางคนหรือสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังกลับมา หรือมันเป็นสถานการณ์ที่ดูเสี่ยงที่คุณไม่กล้าลงทุน อาจจะไม่ไว้ใจคนที่มาชักชวนคุณหรือไม่ไว้ใจสถานการณ์บางเรื่องคุณก็ต้องกล้าเสี่ยงค่ะ เพราะบางทีข่าวดีมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยง บางคนที่เขาเคยทำร้ายคุณหรือสถานการณ์บางอย่างที่กลับมาค่ะ รอบนี้มันอาจจะดูเสี่ยง แต่มันไม่ผิดอะไรที่คุณจะกล้าเสี่ยงกับมันอีกสักครั้งหนึ่งกล้าลองกล้าให้โอกาส หรือถ้าคุณรู้สึกว่าไม่โอเค คุณก็ถอยออกมา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแบกรับความเสี่ยงได้ คุณก็อาจจะต้องลองปรับสมดุลกับชีวิตตัวเอง หรือลองให้โอกาสสถานการณ์นั้น ลองให้โอกาสตัวเอง ลองให้โอกาสคนเหล่านั้น เพื่อให้เขาได้แก้ตัวหรือปรับความเข้าใจกันนะคะ มาถึงคนวันศุกร์ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม คนวันศุกร์เป็นแบบไหน ว้าว จะบอกว่าคนวันศุกร์ความรักคุณจะปังมากเลยนะ คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักหรืองานที่ใช่ มีการยูเนียนกันของคู่ twin flame soulmate หรือว่างานที่คุณใช่ คุณจะมีความ เขาเรียกว่าความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับตัวเองมากๆค่ะ อะไรที่ไม่ดีคุณจะตัดไปเร็วมาก คุณจะมีเกณฑ์การตัดสินใจที่ชัดเจนแน่วแน่ ความเฉลียวฉลาดคุณจะมา เหมือนมีคู่รัก เหมือนมีคนรัก แล้วคุณจะมีเสน่ห์มากๆค่ะ เติมเต็มตัวเองได้ มีความสุขได้อยู่กับคนที่คุณไว้วางใจ คุณจะเลือกคบคนได้ดีมากๆ เลือกตัดสินสถานการณ์ที่ไม่ดีออกไปค่ะ ดูมีความสุขกับตัวเอง เขาจะส่ง partner หุ้นส่วนการ reunion กับครอบครัวกับคนที่คุณไว้ใจกลับมาอีกครั้งค่ะ หรือใครที่ถูกตัดขาดกันไป อาจจะมีเกณฑ์ union กลับมาและมีความสุขนะคะ ใครที่มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานมีโอกาสมั่นหมายแต่งงานกันสูง พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ครึ่งเดือนหลังมีนาคมเป็นความรักของคุณที่โดดเด่นมากๆค่ะ บอกเลยว่าคุณจะมีความสุขกับตัวเองจริงๆนะ เติมเต็มกับตัวเองได้อยู่กับคนที่คุณรักคุณไว้ใจ มีงานเฉลิมฉลองเกิดขึ้นอะไรที่คุณคิดคุณหวังไว้ มีเกณฑ์จะได้แล้วเร็วๆนี้มีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับยานพาหนะเกี่ยวกับรถลานะคะ อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วเร็วๆนี้ มีคนเข้ามาสนับสนุน support คุณจะดูมีเสน่ห์ด้วย อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก แบบ love at first sight นะคะ รักแรกพบหรือว่างานที่คุณทำคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมไปในทิศทางที่ดี ยิ่งคุณตัดสินใจให้เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว ใครไปสอบแข่งขันอะไรก็จะได้รับการสนับสนุน support ที่ดีค่ะ เฉลียวฉลาดมากๆ ตัดสินใจดี คุณจะเจอกับคนที่เขาซื่อสัตย์จริงจังแล้วก็จริงใจ ยิ่งเป็นคู่รักเข้ามาในช่วงนี้นะ จะเป็นคนที่แบบไม่มีความแบบดราม่าเลย เขาจะตรงไปตรงมา เขาอาจจะไม่ได้โรแมนติกมาก แต่เขาจะเป็นคนที่ปากตรงกับใจค่ะ พูดอย่างไรคิดยังไง เป็นคนที่ซื่อสัตย์ไว้วางใจได้นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า sensitive นั่นไง คุณจะแบบอ่อนโยนอ่อนไหวค่ะ แล้วแปล sensitive แปลว่าคุณจะมีจิตใจอ่อนโยน แต่การตัดสินใจคุณจะชัดเจนแน่วแน่ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความโรแมนติกค่ะ เห็นอะไรก็โลกคุณจะสวยงามมาก เติมเต็มตัวเองได้ มี moment ดีๆกับความรักความสัมพันธ์ ใช้เวลากับคนรักดี ใช้เวลากับครอบครัวดี มองอะไรก็ดูเป็นความรักความสุขความสวยงาม เป็นเรื่องราวดีๆ และเป็นช่วงเวลาแบบโรแมนติกของคนวันศุกร์สำหรับครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมนะ มาดูวันสุดท้ายแล้วค่ะ วันเสาร์ครึ่งเดือนหลังมีนาคมเป็นแบบไหนนะคะ คนวันเสาร์มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วคนวันเสาร์นะ ยิ่งคุณคิดตัดสินใจอะไรนะคะ อยากให้ใช้ความสงบกับตัวเอง อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดมาก ความสำเร็จที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอกำลังจะเข้ามาแล้ว แต่คุณอาจจะต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน แต่มองว่าคุณจะทำมันสำเร็จ มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่ได้เริ่มทำธุรกิจใหม่ ทำงานฟรีแลนซ์ใหม่ หรือเอางานเก่าๆ สิ่งที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จเก่าๆ กลับมาทำให้มันสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ได้เดินทางด้วยนะคะ ยิ่งคุณเดินทางยิ่งจะประสบความสำเร็จ คนวันเสาร์นะ สภาวะของคุณคือจะเป็นอิสระละ คุณอาจจะไม่ได้คิดมาก คิดเยอะ หรือมีเรื่องต้องกังวลใจค่ะ เป็นช่วงของเวลาของการเล่นๆ ของความสนุกสนานในการใช้ชีวิต ใครที่ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าจะคิดจะทำอะไร ช่วงนี้คนวันเสาร์จะกล้าคิด กล้าทำ กล้าเสี่ยงไม่คิดเยอะคิดมาก แล้วยิ่งคุณไม่คิดเยอะคิดมากนะ คุณจะยิ่งมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำหลายๆสิ่งห หลายๆอย่างให้ประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์คนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆหรือสิ่งดีๆกลับเข้าคืนมาแล้วทำให้คุณปรับสมดุลกับชีวิตได้ ฮอร์โมนคุณจะสมดุลมากขึ้นหลังจากที่คุณคิดเยอะคิดมากกังวลใจ ช่วงนี้ชีวิตคุณจะ balance มาก ดูมีความสุขมาก ดูเป็นอิสระขึ้นเยอะ ไม่ยึดติด ไม่มีพันธนาการอะไร ใครที่มีความรักความสัมพันธ์และจบความรักความสัมพันธ์ไป คุณมีเกณฑ์จะได้อยู่กับตัวเอง ใช้เวลามีความสุข หรือใครที่มีความรักความสัมพันธ์ มองว่าเมื่อคุณพูดจากันแบบปรับความเข้าใจกันทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี อาจจะมีคนเก่าหรือเรื่องราวดีๆกลับเข้ามา ใครที่ทำงานนะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ อยากให้คุณใส่จินตนาการเต็มที่เลยนะคะ ยิ่งใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ ทำงานเป็นอิสระ หรือว่าต้องการจะเริ่มต้นงานใหม่ คุณอาจจะได้นำความรู้เก่าๆเข้ามาประยุกต์ แล้วทำให้คุณเริ่มงานใหม่ได้อย่างดี ประสบความสำเร็จ ใครที่ยังไม่กล้าลงทุน ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์การลงทุนได้นะคะ คุณอาจจะเอางานเก่าๆมา renovate ใหม่ renovate บ้าน ทำบ้าน การคิดการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่คุณอาจจะเอาแบบ ความคิดตัวเองเป็นที่ตั้ง หลังจากนี้อาจจะมีคนมาช่วยคิดช่วยทำ หรือคุณอาจจะมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ที่จะมาพัฒนางานพัฒนาชีวิตทำให้มีความสุขความสมบูรณ์มากขึ้นนะ ไพ่ออกมาบอกว่าผู้ปกครองคนวันเสาร์เนี่ยให้พลังงานของคนที่มีการคิดการตัดสินใจ และมีภาวะของการที่จะเป็น เจ้าของกิจการสูงมากเลยช่วงนี้ เพราะฉะนั้นใครนะคะ ที่คุณอาจจะดูงานไว้เกี่ยวกับการบริหารการปกครอง การเป็นผู้บริหารหรือการทำธุรกิจส่วนตัว เป็นโอกาสที่ดีของคนวันเสาร์เลยนะ เราจะบอกว่าเมื่อคุณรักตัวเองมากพอค่ะ คุณรู้จักโปรเทคหรือป้องกันตัวเองไม่ให้คิดเยอะค่ะ ไม่ให้กังวลใจมากแล้วรู้จักที่จะเทคริสหรือรู้จักที่จะมีความเสี่ยง ใช้จินตนาการของคุณให้เป็นประโยชน์ คุณมีเกณฑ์จะได้รับการพัฒนากับจิตวิญญาณ เป้าหมายในชีวิตคุณจะชัดเจนมากขึ้น ทำอะไรก็ดูสำเร็จคล่องตัวมากขึ้น เป็นอิสระมากขึ้นด้วยสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ช่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ